ความผิดพลาดในการบริหารจัดการเวลาหนึ่งสิ่งที่สำคัญมากๆเลยคือการทำหลาย ๆ อย่างไปพร้อม ๆ กัน เพราะมันจะทำให้ความสนใจของเรานะคะ ถูกแบ่งออกเป็นหลาย ๆ ส่วน ไม่สามารถตั้งสมาธิมีสติอยู่กับปัจจุบัน หรือกับงานงานใดงานหนึ่งได้ แต่ก็มีคนส่วนน้อยมาก ๆ เลยนะคะ เพียงแค่ 2.5%เท่านั้นเองที่สามารถทำอะไรหลาย ๆ อย่างไปพร้อม ๆ กันได้ หนึ่งในนั้นไม่ใช่เราแน่นอน ซึ่งเขาบอกว่าเวลาที่เราทำอะไรหลาย ๆ อย่างไปพร้อม ๆ กันเนี่ยนะคะ การที่เราจะจดจำหรือว่าประสิทธิภาพในการทำงานของสมองของเราเนี่ยมันจะลดลงด้วยนะคะ เพราะว่าเวลาที่เราโฟกัสงานหนึ่งอย่างแล้วเราไปคิดถึงอีกหนึ่งสิ่งเนี่ยมันก็เกิดการที่เราไม่ได้ทำอะไรให้มันสุดในเรื่องเรื่องนั้น มันเลยทำให้ไม่ได้สำเร็จอะไรสักอย่าง หรือว่าประสิทธิภาพในงานที่ออกมาไม่ได้ดีเท่าที่ควรนั่นเอง เพราะว่าสมองของเราเนี่ยมันกำลังสับเปลี่ยนไปมา เวลาที่เราทำงานอันนึงปุ๊บเราจะไปกังวลและไปนึกถึงอีกงานหนึ่งที่เรายังทำไม่เสร็จ และมันก็ทำให้วนลูปแบบนี้แหละค่ะ นักวิจัยเขาก็เลยบอกว่าความ productive ของเราเนี่ยอาจจะลดลงได้ถึง 40%เลยทีเดียว เพราะฉะนั้นนะคะเราอาจจะต้องกลับมาโฟกัสแล้วก็มีสติกับปัจจุบันกับงานตรงหน้าทำให้เสร็จไปทีละอย่าง แล้วเมื่อเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ค่อยไปโฟกัสงานถัดไป และสุดท้ายมันจะทำให้เราไม่เครียดนะคะ แล้วก็มีความใจเย็นเพิ่มมากขึ้นด้วย